คิดไม่ออกบอกอาจารย์สัญชัยมีปัญหาอะไร ในหัวข้อธัมมะ กิเลสตัณหา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์ คิดไม่ออก
สวัส ดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ พบกับรายการตามทางพระพุทธเจ้ากันเช่นเคยครับ รายการตามทางพระพุทธเจ้าพบกับท่านผู้ฟังในค่ำคืนวันนี้ ด้วยศรัทธาของคุณเพลินจิตสิงห์วิบูลย์ ศรัทธาของคุณจารึกใจเร็ว ศรัทธาของคุณคำปลิวชัยนุปภาและศรัทธาของคุณสุรีบุญรอดร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพครับ ขออนุโมทนาในกุศลศรัทธาของท่านดังกล่าวแล้วมาณโอกาสนี้ และขอให้กุศลผลบุญจากการที่ร่วมกันรับเป็นเจ้าภาพ ส่งเสริมงานเผยแผ่ธัมมะสร้างมหากุศลให้ธัมมะเป็นทาน ตามคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ตรัส ว่าสัพพทานังธัมมทานังชินาติ ก็แปลว่าการให้ธัมมะเป็นทาน ชนะการให้ทั้งปวง มหากุศลจากการที่ร่วมกันให้ธัมมะเป็นทานในคืนนี้ ขอจงได้เป็นพลวะปัจจัยให้คุณเพลินจิตสิงห์วิบูลย์ให้คุณจารึกใจเร็ว ให้คุณคำปลิวชัยนุปภาและให้คุณสุรีบุญรอด ทุกท่านขอจงได้มีความสุขกายสุขใจพร้อมทั้งมีสติมีปัญญาแตกฉานในธัมมะ สามารถที่จะปฏิบัติตนให้ล่วงพ้นจากทุกภัย ทั้งหลายทั้งปวงนะครับ ขออนุโมทนาสาธุ แล้วคืนวันพรุ่งนี้ พรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของคุณพอพรสุรชัดและครอบครัว รับเป็นเจ้าภาพสร้างกุศลอุทิศให้แก่บิดามารดาญาติ นายเจริญสุรชัด ญาติและเทวดาทั้งหลายครับ ขออนุโมทนากันในคืนวันพรุ่งนี้นะครับแล้วคืนนี้ได้เวลาฟังธัมมะแล้ว ขอเชิญท่านผู้ฟังสู่บรรยากาศเรียนรู้ธัมมะจากคำสอนของพระพุทธเจ้าต่อจากคราวที่แล้วจากนี้ได้เลยครับ
เห็นว่าเป็นรูปเป็นนามนั่นแหละคือรู้ รู้แล้วก็รู้อีก รู้แล้วก็รู้อีก นั่นคือ อ่านั่นคือ กายเยกายานุปัสสีวิหรติ ตามรู้ทุกข์อยู่เนืองเนือง ตามรู้ทุกข์อยู่ เนืองเนืองก็คือบ่อยๆตามรู้ทุกข์อยู่ก็คือรู้ว่ามันเป็นรูปนั่งอยู่ กลับใดรูปนั่งยังนั่งอยู่ก็รู้ว่าเป็นรูปนั่งอยู่นั่นคือการรู้ทุกข์เนืองเนือง อยู่ก็คือไม่ไปไหน ไม่ไปรับอารมณ์อื่น มีอารมณ์คือรูปนั่งเป็นปัจจุบันอารมณ์อยู่ตลอด นั่นใจคำว่า วินัยโลเกอภิชาโทมนัสสัง นั่นใช้คำว่าวิหารตินะ วิหารติคือกายกายานุปัสสีวิหารติ วิหารติ นั่นกิจญาณ นะก็มี รู้ว่าทุกนี่ควรจะปฏิบัติขอให้เข้าใจคำว่ากิจนะฮะ กิจเนี่ย มีอยู่สองอย่างธุรกิจ คือทำให้เกิดผลกำไร ปริญญากิจคือทำให้ปัญญาเกิด ฉะนั้นคำว่ากิจตรงนี้จึงหมายถึงงานที่ต้องทำดังนั้นทุกเนี่ยมีงานที่จะต้องทำให้ปัญญาเกิดจึงเรียกว่าปริญญากิจ และการที่จะทำให้ปัญญาเกิดคือตามรู้ เป็นกิจที่ควรรู้เรียกว่าปริญญากิจปริญญากิจจึงหมายถึงการตามรู้มากขึ้นมากขึ้น สมุทัยเป็นกิจที่ควรละเรียกว่าปหานกิจ ฉะนั้นในขณะที่รู้ทุกข์อยู่นั่นแหละตัณหามันเกิดไม่ได้เมื่อตัณหาเกิดไม่ได้ก็ได้ชื่อว่าละตัณหาด้วย รู้ทุกข์อย่างเดียวนะฮะ รู้ว่ารูปนั่งอย่างเดียว ตัณหาไม่เกิดไม่ได้ ฉะนั้นในขณะรู้ว่ารูปนั่งด้วยในขณะรู้รูปนั่งเป็นปริญญากิจในขณะรู้รูปนั่งอยู่ตัณหาเกิดไม่ได้ก็ชื่อว่าทำปหานกิจ อ่า อ่าทันไหมฮะ ระหว่างปริญญากิจกับปหานกิจนะ ทำอย่างเดียวนะครับไม่ทำทีละอย่าง เช่นนั่งอยู่ก็รู้ว่าเป็นรูปนั่งอันนี้เป็นปริญญากิจนะฮะ ตามรู้ทุกข์นะตามรู้รูปอยู่นี่คือปริญญากิจ รู้ว่าเป็นรูปนั่งนั่นแหละ คือปริญญากิจ ในขณะที่รู้รูปนั่งอยู่ตัณหาก็ไม่ได้แหละก็เรียกว่าปหาตัพกิจ ทำหนึ่งได้สองแล้วนะ อ้าวจดไปแล้วนะฮะ ประการที่สาม ประการที่สามนะฮะสมุทัยแล้วก็ประการที่สามคือนิโรธเป็นกิจที่ควรทำให้แจ้งเรียกว่าสัจฉิกรณกิจ นะนิโรธนะ เป็นกิจที่ควรทำให้แจ้งเรียกว่าสัจฉิกรณกิจ มรรคเป็นกิจที่ควรเจริญให้มากเรียกว่าภาวนากิจ วันนี้ใครไม่มาวันหน้าใครจะมาถามย้อนอาทิตย์ที่แล้วสอนเรื่องอะไรอาจารย์ทบทวนให้หน่อยได้ไหม และจะตอบเขาไง ตอบว่าไงดีเมินซะเถอะ <laughs> เพราะว่า อาทิตย์หน้ามันไม่ใช่เรื่องนี้แล้วมันเรื่องใหม่แล้ว วันนี้แบ่งเป็นสองภาคแล้ววันนี้นะ ภาคเช้าเราทบทวนเรื่องอริยสัจสี่ เน้นกันที่มรรคสัจจะ เดี๋ยวจบมรรคสัจจะก็รู้แจ้งนะในกิจอริยสัจสี่ ว่าทุกข์เป็นปริญญากิจสมุทัยเป็นปหานกิจนิโรธเป็นสัจจิกรณกิจมรรคเป็นภาวนากิจ แล้วรู้ว่ากิจสี่อย่างนี้ไม่ใช่ทำทีละอย่าง พอเข้าใจว่าทำอย่างเดียวได้สี่อย่างบรรลุเลย บรรลุกันหมดชั้นเรียนเลย นะ วันนี้ใครไม่บรรลุอย่าไปกินข้าวนะ <laughs> อย่าไปทานข้าวนะ นะปฏิญญาเลยวันนี้ถ้าไม่บรรลุนะไม่ทานข้าวเลยวันนี้นะ เอางั้นเลยนะ จะต่อไปใครพูดถึงอริยสัจสี่ปุ๊บนี่เราแทงทะลุเลยนะ เข้าใจทันทีว่าอริยสัจสี่นี่เป็นของจริงมีจริงทั้งในแง่ความเป็นจริง นะของสัจจญาณความเป็นจริงของกิจญาณความจริงของกัจจญาณ รู้ได้เลยนะรู้ได้เลย นะอ้าวต่อไป นะ อ่า เอาทบทวนก่อนได้ไหม อ่า เมื่อกี้นี้ ทุกข์เป็นปริญญากิจ นะ สมุทัยเป็นปหานกิจในขณะรู้ทุกข์อยู่ ได้ชื่อว่าทำปริญญากิจ ในขณะรู้ทุกข์อยู่ตัณหาเกิดไม่ได้ก็ได้ชื่อว่า เป็นปหานกิจ ทำอย่างเดียวได้สองนะฮะ ในขณะที่รู้ ทุกข์อยู่ เป็นปริญญากิจด้วยเป็นปหานกิจด้วย นะเมื่อรู้ทุกข์อยู่ตัณหาเกิดไม่ได้ เรียกว่าปหานกิจเมื่อตัณหาเกิดไม่ได้มากขึ้นมากขึ้นตัณหาก็ดับ ความดับเกิดขึ้นมาไรเมื่อนั้นได้ถือถึงว่า สัจฉิกรณกิจ แจ้งในนิพพานแล้ว นั้นแจ้งในนิพพานนั้นหมายถึง เห็นตัณหาดับครับ ในขณะที่ละตัณหาตัณหาเกิดไม่ได้นั้นเป็นปหานกิจใช่ไหมฮะ เมื่อตัณหาเกิดไม่ได้ตัณหาก็ดับความดับของตัณหาเกิดขึ้นมาไรเมื่อนั้นได้ชื่อว่าถึงนิพพานเมื่อนั้น เมื่อนั้นได้ชื่อว่าแจ้งในนิพพานเมื่อนั้น เมื่อนั้นได้ชื่อว่าสัจฉิกรณกิจครับ ทบทวนอีกครั้งนะฮะท่านผู้ชม รู้ทุกข์อยู่ ได้ชื่อว่าทำปริญญากิจ ในขณะรู้ทุกข์อยู่นั้นโมหะเกิดไม่ได้ตัณหาก็เกิดไม่ได้ได้ชื่อว่าปหานกิจ เมื่อตัณหาเกิดไม่ได้มากขึ้นมากขึ้นตัณหาก็ดับ ตัณหาดับนั่นแหละได้ชื่อว่าทำสัจฉิกรณกิจเพราะตัณหาดับเมื่อไรก็ได้ชื่อถึงว่านิพพานเมื่อนั้น ตัณหาดับเมื่อไรได้ชื่อว่าถึงนิพพานเมื่อนั้น ตัณหาดับนั่นแหละได้ชื่อว่าสัจฉิกรณกิจ และในขณะที่รู้ทุกข์อยู่นั่นแหละได้ชื่อว่าเจริญมรรค เข้าใจไหม รู้ทุกข์อยู่นั่นแหละได้ชื่อว่าเจริญมรรค ฉะนั้นในขณะที่ทำปริญญากิจเนี่ยได้ชื่อว่าทำปริญญากิจด้วยชื่อว่าเจริญมรรคด้วย ตัณหาเกิดไม่ได้ก็ได้ชื่อว่าประหารตัณหา ตัณหาดับเมื่อไรก็ได้ชื่อว่าแจ้งในนิพพานเมื่อนั้น ทำหนึ่ง ได้สี่นะครับ ทำหนึ่งได้สี่อ้าว นั่นคือนัยยะของ นะ นั่นคือนัยยะของ กิจญาณ ต่อไปฮะกัตยาน กัตยานคือรู้แจ้งในกิจของอริยสัจสี่คือทุกข์นี้ได้กำหนดแล้ว สมุทัยก็ได้ละแล้ว นิโรธก็ได้ทำให้แจ้งแล้ว มรรคก็ได้ชื่อว่าเจริญแล้ว กิจที่จะต้องทำอีกมีหรือไม่มีจะรู้แจ้งในกตญาณ ถ้ากตญาณเกิดได้ครบรอบที่สี่กตญาณก็จะแจ้งว่าทุกข์ได้กำหนดรู้แล้ว กิจที่ต้องรู้ทุกข์อีกไม่มีแล้ว ตัณหาก็ได้ละแล้วกิจที่จะต้องได้ละตัณหาอีกไม่มีแล้ว นิโรธก็ได้ทำให้แจ้งแล้วกิจที่จะต้องทำให้แจ้งอีกไม่มีแล้ว มรรคก็ได้เจริญแล้วกิจที่จะต้องมาเจริญอีกไม่มีอีกแล้ว ภพนี้เป็นภพสุดท้ายชาติหน้าของเราไม่มี นี่คือ ความรู้แจ้ง สัมมาสัมโพธิญาณของพระพุทธเจ้า แม้สาวกของพระเจ้าเหมือนกันเมื่อปฏิบัติตามคำสอนพระเจ้าในอริยสัจสี่ตามกิจอริยสัจสี่แล้วก็รู้แจ้งว่าเราได้บรรลุ ถึง อรหันต์แล้ว กิจที่จะต้องทำไม่มีอีกแล้ว นั่นคือความเป็นอรหันต์ได้เกิดขึ้นแล้วอรหังเป็นนามของพระพุทธเจ้า เพราะรู้แจ้งอริยสัจสี่ได้โดยพระองค์เอง บริสุทธิ์หมดจดได้โดยพระองค์เอง ส่วนสาวกรู้แจ้งในอริยสัจสี่ได้กัตยานครบสี่รอบแล้วได้ชื่อว่าอรหันต์ เพราะรู้ตามที่พระพุทธเจ้าสอนปฏิบัติตามที่พระพุทธเจ้าสอนบรรลุตามที่พระพุทธเจ้าสอน จึงได้ชื่อว่าอรหันต์ นั้นอรหังเป็นของพระพุทธเจ้าอรหันต์เป็นของสาวก นะฉะนั้นเราจึงกล่าวว่าสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สาวกสังโฆนี่แปลว่าสงฆ์ที่ศึกษาและปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้านะสาวกสังโฆนะ นะชื่อว่าสาวกสังโฆนะหมายถึงศึกษาด้วยปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้าด้วยได้แก่โสดาบันสกทาคานาคาและอรหันต์ อริยะนะฮะสี่นะ เป็นไงครับ เข้าใจไหมฮะ เข้าใจ อ่า เข้าใจก็ ดูปริวัติสามในยสัจสี่ซะหน่อยดีไหม อ่า ปริวัติสามในยสัจสี่คือต้องรู้สามรอบดังนี้ทุกขสัจจะ นะ ทุกขสัจจะนะ สัจจญาณ นะ ว่าทุกข์ มีจริง กิจญาณ นะ ทุกข์นี่ ได้กำหนดรู้ กัตญาณได้กำหนดรู้ทุกข์แล้ว ทุกขอริยสัจจะมีญาณสาม คือรู้แจ้งว่าทุกข์เป็นของจริงมือจริงมีจริง ทุกขอริยสัจจะนี้เป็นปริญญกิจอ่าเป็น ทุกขอริยสัจจะเนี่ยเป็น กิจที่ควรกำหนดรู้นั่นคือกิจญาณ นะ ทุกขอริยสัจจะนี้ได้กำหนดรู้แล้วนั่นคือกตญาณ สัจจญาณกิจญาณกตญาณมีอยู่ในทุกข สัจจะ นั้นทุกขสัจจะนี้มีญาณสาม สมุทัยสัจจะก็มีญาณสาม นิโรธสัจจะก็มีญาณสาม นิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจะก็มีญาณสาม สี่กับสามก็เป็น สิบสอง ทุกขสัจจะมีญาณสามนะฮะสมุทัยสัจจะมีญาณสาม นิโรธสัจจะก็มีญาณสาม มรรคสัจจะก็มีญาณสาม สามสี่ก็เป็นสิบสอง ในก็ญาณสามในทุกขสัจจะรอบหนึ่งญาณสามใน สมุทัยสัจจะรอบหนึ่งญาณสามในนิโรธสัจจะรอบหนึ่ง ญาณสามในมรรคสัจจะอีกรอบหนึ่ง ตรงนี้จะสับสนไหมครับ ถ้ากลัวสับสนก็จดไว้ไล่เบี้ยดู <laughs> นะไล่ดูอีกทีหนึ่งนะครับนะ อ้าวทันไหม สมุทัย ก็มีญาณสามคือสัจจญาณรู้แจ้งเหตุที่เกิดทุกข์ รู้รู้แจ้งกิจที่ต้องปฏิบัตินะว่าสมุทัยนี่เป็นกิจที่ควรละ นะคือกิจญาณกัตญาณรู้แจ้งว่าสมุทัยนี้ได้ละแล้ว นะ สัจจญาณกิจญาณกัตญาณใน สมุทัยสัจนะ สัจจญาณกิจญาณในทุกขสัจคือ ญาณรอบที่หนึ่งสัจจญาณกิจญาณในสมุทัยสัจรอบที่สอง สัจจญาณกิจญาณกัตญาณในนิโรธสัจจะเป็นรอบที่สาม สัจจญาณกิจญาณ กัตญาณในมรรคสัจจะเป็นรอบที่สี่ นะ อันนี้หลักสำคัญเลยทีเดียวนะครับ ถ้าเราเข้าใจหลักของอริยสัจสี่แล้วก็ เป็นว่าจบอริยสัจจะสี่นะ ท่านผู้ชมถ้าจดก็ ถ้าไม่จดก็มีในหนังสือนะฮะ ในหนังสือมีอยู่ ในหนังสือมีอยู่จะมีอยู่หน้าที่ อ่า ร้อยสิบสี่ใช่ไหมครับ ร้อยสิบสามร้อยสิบสี่ฮะ นะ ร้อยสิบสี่อ่านทบทวนดูได้นะครับนะ อ่า นิโรธสัจจะก็มีสามคือสัจจญาณ รู้ความดับทุกข์สิ้นนั้นมีจริง กิจญาณรู้ความดับสิ้นนั้นควรทำให้แจ้ง กัตญาณนั้นก็รู้นะ ว่าความดับทุกข์นี้ได้ทำให้แจ้งแล้ว นั่นคือนิโรธสัจจะ สัจจญาณกิจญาณกัตญาณในนิโรธสัจจะ ต่อไปก็สัจจญาณกิจญาณในมรรคสัจจะนะ เหมือนกัน เหมือนกัน ฉันก็ ในส่วนของอริยสัจสี่อันมีสามรอบประการสิบสองถ้าเราเข้าใจก็ ดังที่ได้กล่าวแล้วนะครับจบเหมือนกันนะครับมรรคสัจจะก็คือสัจจญาณกิจญาณกัตญาณ รู้ข้อปฏิบัติดับทุกข์นั้นมีจริง อ่ากิจญาณคือรู้ข้อปฏิบัตินั้นได้ ควรเจริญ นะ ข้อปฏิบัติดับทุกข์นั้นควรเจริญให้มากขึ้น กัตญาณคือรู้แจ้งว่าความดับทุกข์ที่ปฏิบัตินี้ได้เจริญแล้ว กิจที่จะต้องทำอีก ต่อไปมีหรือไม่มีจะรู้ในมรรคสัจจะ <coughs> จานมรรคเป็นทางปฏิบัติให้เข้าถึง ด้วยความรู้แจ้ง ว่าเป็นของจริงมีจริง ด้วยการทำกิจคือเจริญให้มากขึ้นมากขึ้นด้วยการทำกิจเสร็จแล้ว กิจที่จะต้องทำอีกเป็นอันไม่มีนะ ฉะนั้นตอนนี้มาดูทบทวนนะฮะ กิจในอริยสัจสี่ทำหนึ่งได้สี่ที่ผมได้พูดไว้ รู้ทุกข์ได้ชื่อว่าทำปริยกิจ รู้ทุกข์อยู่ได้ชื่อว่าตัณหาเกิดไม่ได้ได้ชื่อว่าละตัณหานะ รู้ทุกข์อยู่นั่นแหละเมื่อตัณหาเกิดไม่ได้ตัณหาก็ดับ ตัณหาดับเมื่อไรก็ได้ชื่อว่าแจ้งในนิโรธคือถึงนิพพานเมื่อนั้น รู้ทุกข์อยู่นั่นแหละได้ชื่อว่าเจริญมรรคเข้าใจไหมฮะ ฉะนั้นนะครับ แล้วคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็เรียกว่าธัมมะ นั่นก็ ความหมายเหมือนกัน แต่สิ่งหนึ่งที่จะต้อง ย้ำแล้วย้ำอีกก็คือ ขอให้เราได้เข้าใจ ให้ตรงกัน มิฉะนั้นแล้ว ความเข้าใจผิดพลาดเคลื่อน เราก็จะไม่ เข้าถึงธัมมะ อย่างแท้จริงกันได้ นั่นก็ยึดหลัก ที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสสอนเราไว้ ว่าธัมมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น ตรงกับคำว่าสวากขาโตภควตาธัมโม และเมื่อพูดถึงธัมมะก็ต้องคิดถึง สิ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ นั่นคืออริยสัจสี่ อริยสัจสี่เราได้ศึกษากันแล้ว ว่าสัจจะ ที่เป็นอริยะนั้นมีแค่สี่ สัจจะที่เป็นอริยะ มีสี่ประการ ประกอบไปด้วยทุกขะอริยสัจจะ ได้แก่ขันธ์ห้า ความปรากฏเป็นขันธ์ห้ามีขันธ์ห้าขึ้นมาได้นั้น มีเหตุให้เกิด และเหตุให้เกิดขันธ์ห้านี้เรียกว่าทุกขะ สมุทัยะอริยสัจจะ อันขันธ์ห้านี้เป็นผล เป็นผลของเหตุ เหตุให้เกิดขันธ์ห้าก็คือ ตัณหา และอวิชชา เพราะความไม่รู้ ไม่รู้ความเป็นจริง จึงทำให้เกิด กิเลส และกิเลสที่สร้างภพสร้างชาติก็คืออวิชชาและตัณหา อันนั้นตัณหานี้ได้ชื่อว่าสมุทัยะหรือเรียกกันว่าสมุทัย เพราะเป็นเหตุให้เกิดขันธ์ห้า นั่นคือสัจจะความเป็นจริงที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้มา อันก็เราได้เรียนได้ศึกษา เป็นที่เข้าใจกันละ ว่า สัจจะ หมายถึงความจริง ที่มีอยู่จริงๆตามที่พระพุทธเจ้าสอน และจริงที่ประเสริฐก็มีอยู่แค่สี่ประการ พระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้ แล้วเอาสิ่งที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้มา เทศนาสอนเป็นครั้งแรก ที่ป่าอิสิปตนะมฤคทายวัน ใกล้เมืองพาราณสี เป็นสถานที่แสดงธัมมะเป็นครั้งแรก ชื่อว่าธรรมจักรกับอวัตนสูตร เนื้อในของธรรมจักรกับอวัตนสูตรก็คืออริยสัจจะสี่ประการที่พระพุทธองค์ได้ทรงตรัสรู้มานั่นแหละ แล้วพุทธองค์ได้ตรัสรู้อย่างไร พระพุทธเจ้าก็แสดงให้ทราบความเป็นจริงที่ได้ตรัสรู้อย่างนั้น ฉะนั้น เราจะได้ยินคำว่าสัมมาสัมโพธิญาณ ขอให้เข้าใจนะฮะสัมมาสัมโพธิญาณก็คือ ญาณที่รู้แจ้งในอริยสัจสี่ อันมีสามรอบอาการสิบสอง นั่นแหละคือสัมมาสัมโพธิญาณ ที่ลงทุนมายี่สิบอสงไขย ยี่สิบอสงไขย คิดอยู่ในใจ ต้องการที่จะลื้อขนสรรพสัตว์ ให้พ้นจากทุกข์ เพื่อที่จะได้ถึงซึ่งสันติสุข ด้วยสัมมาสัมโพธิญาณ คือปรารถนาเป็นพระพุทธเจ้า คิดอยู่ในใจอยู่เจ็ดอสงไขย เปล่งวาจา ประกาศ ขอเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อรื้อขนหมู่สัตว์ทั้งหลาย ให้พ้นจากทุกข์ถึงซึ่งสันติสุข
ท่านผู้ฟังที่เคารพครับท่านผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังรายการตามทางพระพุทธเจ้านำเสนอท่านผู้ฟังโดยองค์กรชาวพุทธถิ่นกาขาวชมรมผู้ใฝ่ในธัมมะและศรัทธาของคุณเพลินจิตสิงห์วิบูลย์ศรัทธาของคุณจารึกใจเร็วศรัทธาของคุณคำปลิวชัยนุปภาศรัทธาของคุณสุรีบุญรอดร่วมกันและเป็นเจ้าภาพครับขออนุโมทนาสาธุมณโอกาสนี้นะแล้วก็คืนนี้เวลาหมดต้องติดตามรับฟังกันใหม่ในคืนวันพรุ่งนี้นะครับคืนวันพรุ่งนี้จะเป็นศรัทธาของคุณพ่อพรสุรชัดและครอบครัวรับเป็นเจ้าภาพสร้างกุศลอุทิศแก่บิดามารดานายเจริญสุรชัดญาติและเทวดาทั้งหลายอ้าวพรุ่งนี้จะได้อนุโมทนาสาธุกันนะครับคืนนี้เวลาหมดหมดเวลาจากลาท่านผู้ฟังไปก่อน ขอความผาสุกขอความสวัสดีขอความมีปัญญาจงมาเกิดมีแก่คุณเพลินจิตสิงห์วิบูลย์คุณจารึกใจเร็วคุณคำปลิวชัยนุปภาคุณสุรีบุญรอดและท่านผู้ฟังทุกท่านโดยทั่วกัน สวัสดีครับ
ในหัวข้อธัมมะ กิเลส หา พากันลดกันละ มันศึกษาธัมมะ คำสอนพระพุทธองค์ คิดไม่ออกบอกมาทางชมรมอย่าปล่อยปัญหาหมักหมม อารมณ์โกรธโลภหลง ศึกษา พระธรรมทำจิตใจให้สูงส่งรักษาศีลให้มั่นคงจะไม่ลง อบาย